vivo X80 Series ผ่านการรับรองเป็นที่เรียบร้อยเตรียมเปิดตัวเร็วๆนี้คาดว่าจัดเต็มในเรื่องของความแรงด้วยชิปเซ็ต Snapdragon 8 Gen 1 และมาพร้อมกับชิป V1 ด้วยหน่วยประมวลผลโดยเฉพาะของเขา เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมมาดูกันเลย OPPO K10 Pro เผยสเปคมาพร้อมกับชิปเซ็ต Dimensity 8100 ประสานกับ RAM 12 GB และกล้องหลัง 64 ล้านพิกเซลรุ่นเปิดตัวเร็วๆนี้ครับ สวัสดีครับก็มาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีเป็นประจำแบบนี้ทุกวันในช่วงเช้าในเวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ ก่อนรับชมข่าวสารนั้นฝากเพื่อนกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราด้วยนะครับเพื่อจะให้พลาดข่าวสารที่มาอัปเดตแบบนี้เป็นประจำทุกวัน มาที่ข่าวแรกครับ อีกหนึ่งสมาร์ทโฟนตระกูลเรือธงของทาง vivo เขาเนี่ย เตรียมจะเปิดตัวในเร็วๆนี้แล้วอย่าง vivo X80 Series ซึ่งล่าสุดนะครับดูเหมือนว่า vivo X80 นั้นเตรียมจะเปิดตัวให้เราได้เห็นกันไม่ปลายเดือนนี้ก็ต้นเดือนหน้า เมื่อไม่นานมานี้นะครับ vivo รหัส V2144 และ vivo V2145 หรือ vivo X80 และ X80 Pro Plus ตามข้อมูลจากสื่อต่างประเทศได้ผ่านการรับรองจากหน่วยงาน BIS ในประเทศอินเดียเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในขั้นตอนสุดท้ายแล้วแหละ ก่อนสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยจะมีการเปิดตัว ว่าจะเปิดตัวประเทศไหนอะไรยังไงนะครับ vivo X80 ได้ปรากฏอยู่บนไดทดสอบประสิทธิภาพบน Geekbench ด้วยอย่าง Geekbench 5 มาพร้อมกับการเปิดเผยถึงสเปคที่มีจุดเด่นบางส่วน โดย vivo X80 นั้นจะมีชิปเซ็ตหรือหน่วยประมวลผลเป็น MediaTek Dimensity 9000 นะครับ ประกบคู่กับหน่วยความจำ RAM 12 GB และ Android 12 ครับ และในส่วนของ vivo X80 Pro Plus นั้นจะมาพร้อมกับสเปคที่มีหน่วยประมวลผลที่แรงขึ้นอย่าง Snapdragon 8 Gen 1 ในส่วนของสเปคด้านอื่นนั้นคาดการณ์ว่า vivo X80 Series นั้นจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผล ในเรื่องของชิปสัญญาณภาพนะครับ ISP หรือในชื่อใหม่ว่า V1 ซึ่งเป็นเซ็นเซอร์ที่รับภาพตัวใหม่จาก Sony นะครับ IMX 886 และมาพร้อมกับการรองรับการชาร์จที่เร็ว 80 วัตต์ด้วย ซึ่งข้อมูลในขั้นตอนนี้เนี่ยยังไม่มีการยืนยันนะครับ เพราะนั้นเนี่ยเปิดตัวเมื่อไหร่ต้องมารอดูกันอีกทีหนึ่งว่าความสามารถของเขานะครับจะมีความสามารถในการถ่ายภาพมากแค่ไหน ราคาแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันครับ มาต่อที่ข่าวที่ 2 ครับล่าสุดทาง OPPO K10 Pro สมาร์ทโฟนระดับกลางตัวใหม่นะครับได้ผ่านการรับรองจาก TENAA ซึ่งเป็นหน่วยงานทดสอบโทรคมนาคมในประเทศจีน OPPO K10 Pro ขออภัย K10 เฉยๆ 5G เนี่ยจะมาพร้อมกับหน่วยประมวลผลนะครับ MediaTek Dimensity 8000 และหน้าจอเป็น LPS นะครับ LCD 6.59 นิ้วความละเอียด Full HD Plus ในส่วนของ RAM นะให้มาแบ่งเป็น 2 รุ่นคือ8 GB และก็ 12 GB ส่วน ROM หน่วยความจำในตัวเครื่อง 128 และ 256 GB การถ่ายภาพครับรุ่นนี้เนี่ยจะมาพร้อมกับกล้องเซลฟี่ 16 ล้านพิกเซล และกล้องหลัง 3 ตัวครับเลนส์หลัก 64 ล้านพิกเซล ultra wide 8 ล้าน แล้วก็กล้องเสริมอีก 1 ตัวคือ 2 ล้านพิกเซล ซึ่งก็ต้องมารอดูกันนะครับว่ารุ่นนี้เนี่ยที่มีการเปิดตัวแล้วเนี่ยจะมีราคาที่แรงหรือเบานะครับคิดว่าถ้าราคาเหมาะสมเนี่ยกับสเปคแบบนี้นะครับทำให้รุ่นนี้อาจจะขายดีก็ได้นะ แล้วก็จบไปสำหรับการอัปเดตข่าวสารนะครับในช่วงเช้าวันนี้ ต่อไปไปรับชมสิ่งที่น่าสนใจกับรายการของเราใน Shopee กันได้นะครับ
สวัสดีเพื่อนแฟนข่าวทุกท่านนะครับ หลังจากที่ท่านได้รับชมข่าวสารที่น่าสนใจจบแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยผมได้มีการลองเปิดร้านค้าใน Shopee ดูนะครับ ขายสินค้าต่างๆ มากมายเลย เพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปอุดหนุน ซื้อสินค้าต่างๆ ภายในร้านของเราได้นะครับ โดยสินค้าภายในร้านของเราเนี่ยมีขายหลายอย่างของกินของใช้ ทั่วไปเลยนะครับ สามารถเข้าไปอุดหนุนกันได้ ขนมนมเนยมีเยอะแยะเลย โดยเพื่อนๆสามารถที่จะสแกน QR code ที่เราโชว์ไว้ที่บริเวณด้านหน้าจอนะครับ หรือว่าเลือกลิงก์ร้านค้าผ่านใต้คลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ ไปอุดหนุนกันเยอะๆนะ
และทั้งหมดนี้แหละครับก็คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปนั้นอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆ รีวิวดีๆ และคอนเทนต์ของเราต่อไปนะครับ ช่องของเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เข้าไปกดติดตามกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนและกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้กันได้ใหม่เป็นประจำในพรุ่งนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย